ไปฮะสีแดงสีแดงคือลายต่อไปเขียวละหนึ่งโอ้
เฮ้ยนี่สีเขียวสีเขียวอยู่สีเขียว มึงเสร็จกูแน่เรียกของอยู่เหรอ
ก่อพีเลยนะพี่
ไปเลย ไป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 เอียงเอียงข้างเอียงข้างแล้วก็ตีอย่างนี้ตีอย่างนี้ตีอย่างนี้เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
กราบสวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ผมนะครับ Fiw CH นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาไม่ได้มินิเกมที่ชื่อว่า Bedwars นะครับผมวันนี้คอนเทนต์ผมจะมาทำอะไรจะมาคอนเทนต์เราก็คือเล่นไม้สติ๊กทั้งเกมนะครับในวันนี้นะครับจะไม่มีดาบก็ไม่มีดาบนั่นแหละนะครับก็จะเป็นอะไรไปชมอะไรครับผม intro เริ่มได้
กัดสัตว์เนี่ย ร่วงเลย
คือ ร่วงเลยอ่ะทุกคนดูดิไปเอาใหม่เอาใหม่มาติ๊กนะตุ้ย
สติ๊ก ราคาเท่านี้
มาติ๊กนะมาติ๊กนะอย่าลืม
ไม่ติ๊กไม่ติ๊ก ของกันบ้านหน่อยไม่มีบอกว่ากันบ้านนี่
<laughs>
โอเคแค่นี้แหละไปละที่ระวังไม่ได้ของไม่ดีนะ
อ้าวไปแล้วสีอะไรวะ
และ เขียวสีเขียวเขียวแก้อยู่ไหนโอ้คนนี้สีฟ้า
ข้าจะไปฆ่าเจ้าตอนแรกเพื่อน
แล้วก็เจ้าเที่ยวคนดวงมากเลยอ่ะเริ่มกระตุกอ่ะ
เพื่อนอย่าบังดิ มาดีครับก็มาดีครับบอกเลย
ไอพี่มีคนมาบ้านมีคนมาบ้านมีคนมาบ้าน
มีไปมาแล้วไปบ้านเราแล้ว ไปบ้านเราแล้ว
มีคนมาบ้านมีคนมาบ้านมีคนมาบ้าน ไอ้เจ้าประเทศวี่นี่ด่า
ล่วงไปดีครับมาที่ตั้งเกมอะครับน้องๆ ไม่รู้เหมือนกันสีอะไร
สีน้ำเงินแตกครับทุกคนสีเหลืองยังอยู่มี่อยู่ทุกคนอยู่ครบหมดเลย
น้ำเงินแตกแล้วเย สีเหลืองเป็นสีนำโชคครับทุกคนลองไปใช้ดูได้นะฮะหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
เฮฟวี่แกบังชันพี่สีเขียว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 โอ้โหโอ้โหช็อตเดียวตาย
โอ้โห เย้ยชิบหายแล้ว
ชิบหายแล้วพี่เอ้ย
ไม่ชิบหายหรอกเรามีทีมอยู่นี่ฮีโร่ฮีโร่เราฮีโร่อยู่
ที มโอ้ยโอ้ยมีคนใส่ชุดเพชรโอ้ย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 
ไปเราพร้อมแล้ว
ไม่ใส่ชุดครับผมใช้จะ ทำอะไรเนี่ย
เพื่อนทำอะไร
เฮ้ย อะไรเนี่ย ใส่เข้าเลยนะฮะ
สงสารนะทุกคน
ใช่บุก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 
ไอ้น้ำเงินแตกแล้วนี่ว่าไอ้น้ำเงินเอ้ยน้ำเงินอยู่ข้างบน ดิ อ้าวสีแดงไปแล้ว
เฮ้ยสีแดงอยู่คงกระพันไปฮะสีแดงสีแดงคือลายต่อไปเขียวละหนึ่งโอ้
เฮ้ยนี่สีเขียวสีเขียวอยู่สีเขียว มึงเสร็จกูแน่เรียกของอยู่เหรอ
ก่อพีเลยนะพี่
ไปเลย ไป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 เอียงเอียงข้างเอียงข้างแล้วก็ตีอย่างนี้ตีอย่างนี้ตีอย่างนี้เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ย
แล้วก็ ตีอย่างนี้ ตีอย่างนี้ ไอ้อย่างงี้ เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
ยวไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่แล้วครับไม่ใช่แล้วครับตีไม่ไปไหนเลยอะทำไมพี่ได้จุดเพชรแล้วอะ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เดี๋ยว จุดเพชรมาจากไหน
รีเดี๋ยวตุ้ยไปเลยเมื่อกี้แม่งอะไรวะทุกคนไปดู
ไปต่อ
replay ได้นะครับทุกคนคือแบบงงอ่ะงงมากเลยอ่ะคือมันทำได้ไงอ่ะทุกคน
ตีไม่ไปไหน
ก็มาดิบอกเลยก็มาดิก็มาเลยก็มาเลยก็มาเลยเพื่อนระวังตกนะเพื่อนเฮ้ย เพื่อนตกไปแล้ว
พี่สีแดงสีแดงเออไม่ใช่สีแดงด้วย อะไรวะ
สีเขียวนี่สีเขียวไงไอโปอ่ะเนี่ยไม่ใช่โปไม่ใช่โปเราอย่าเพิ่งตัดสินเขานะฮะ
เพื่อนมันสีแดงอะ เพื่อน เพื่อนแกต่ออะไรของแก
โอ้โห
ต่ออะไรของมันวะ เออ อ้าว
อ่ะอ้าว โอเคฮะเรามาเจอกันเกม้ต่อไปนะครับเราตอนนี้เรามาอยู่ในเกมที่2แล้วนะครับผมเกมตุ้ยเป็นไงบ้างตามเมื่อกี้ก็
แก้วผมบอกแล ว
easy เนาะ
easy มากเลยฮะ hack เจอ hack นะฮะ
ใช่เหรอ
เออทีมเรามี hack คนหนึ่งทีมนั้นก็มีอีกคนหนึ่ง
เฮ้ยเราไป เพื่อนล่วง
เฮ้ยสุดยอดเลย
โอเคโอเค bye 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 เราได้มาสติ๊กแล้วนะฮะเฮ้ยเอาว่ะ
อุ้ยอุ้ยเพื่อนขอบคุณมากได้ดาบด้วย
<laughs> เอาเพื่อนล่วงมาแล้ว
เอาเพื่อนเอาไปเอาไปเอาไปอยาก
ไอ้เรามาถึงกลางแล้ว
จะตายโดยไม่คิด
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเฮ้ย
จ้า สวัสดีจ้าเฮ้ย
เฮ้ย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 กันไปเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 กันไปกันไปเฮ้ยกันไป
เดี๋ยว เสียงอย่างนี้ชัดเจนครับท่านผู้ชมทุกท่าน
ชัดเจนเลยครับทุกคน
นั่นแหละ
เฮ้ยแอดมินแอดมินดูคลิปนี้อยู่นะเฮ้ยแอดมิน
เรียบร้อยแล้วครับก็ไปสวรรค์แล้ว
ดูซุปตัวเองด้วยเฮ้ย
ก็เลยเซิร์ฟคุณภาพ
เซอร์คุณภาพ พอตุ้ยไปบุกเลยดีกว่าตุ้ย
เพื่อน
ตุ้ยมาวันนี้ตุ้ยตุ้ยมาวันนี้ตุ้ยก่อน
ไม่มีใครกันเลยเหรอไม่มีใครกันเลย สุดยอดเลยเราไม่ต้องกันกันแล้วพี่
เราเทพอยู่แล้ว
เราอย่างนี้โอ้โหโอ้โหต่ออย่างรวดเร็วนะฮะ
มาแล้ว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 
โอ้ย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 อ้าวลงมาดิลงมาดิจะตีให้ความเลยอ่ะ อ้าวเฮ้ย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 เดี๋ยว
อ่ะล่วงสวัสดีครับล่วงสวัสดีคร
ใจ ตกัใจหมดเลยกำลังกินข้าว
บ ไปตุ้ยไปเอาสีเงินดีกว่ามันมาบุกเราเอาสีเงินเลยเพราะว่ามันบุกเรามันบุกเราเหรอ
กินข้าวในเกม ปี ไปไป run run for run
ลัล ลัลลัลสีเงินอยู่ไหนวะสีเงินอยู่ไหนสีเงินเงินอยู่ไหนไม่ใช่สีเงินตรงนี้น้ำเงินอยู่ตรงไหนวะ
อยู่นั่นแหละ นี่แดงบุกแดงก็ได้นะพี่แดงไม่คนเดียว อ่ะ
เจอแล้วเจอแล้วสีเงินแล้วเจอสีเงินแล้วเจอสีเงินแล้ว
ตกโลก พี่มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ไหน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 
เรียบร้อย
มาดิครับมาดิครับมาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับมาตีกับครับน้องๆเอื้อ
ไม่ได้
อ่ะเรียบร้อยสีแดง
สีแดงโดนไปหนึ่งสีแดงมันมีคนเดียวไงพี่มันโดนตีเสร็จมันน่าจะออกเลยมั้งนะ
หรือเปล่ามันอาจจะเป็นโปรก็ได้นะคนเดิมเงี้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยยาสปีดดีกว่ายาสปีด
แล้วมันใครมันพีเอ็มตั้งแบบนี้มาทำไมเนี่ยไอ้ตรงประตูเนี่ย
อะไร อะไร ประตูอะไรวะ
อะไรเนี่ยตั้งไว้เดินไปข้างในก็ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยอ่ะ
เออ สร้างมาทำไมวะแอดมินโง่แอดมินโง่ไอ้บุญน้ำเงินเลยตุ้ยตุ้ยบุญน้ำเงิน
ไม่มีอะไรเลย ตั้งมาทำ มาแล้วผมมาแล้ว
เฮ้ยมันไม่เห็นผมมันไม่เห็นผม
ผมขึ้นไม่ได้สีเขียวอ่ะอ๋อ shit
เฮ้ย
พี่เขียวไม่เห็นโว้ย ไปแล้วเรียบร้อยสีน้ำเงินโดน
น้ำเงินมาน้ำเงินมาน้ำเงินมาเฮ้ยน้ำเงินมาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแพ้แล้วแพ้ดิแพ้ดิเฮ้ย
ผมไม่ได้อยู่นะ
โอเคนะฮะเรามาต่อกันเกมที่3เลยกันนะครับผมตามเมื่อกี้ก็เจอพรีเมียมตายไปเลยเดียวนะผมอำมหิตมากเกินไปนะครับ
ครับ เกาะเต็มตัวเลยเลยเพื่อน
เพื่อนมาตอบไปแล้วว่ะ
ขุดแล้วระเบิดมาไม่เอานะไม่เอานะอย่าระเบิดนะโอเคโอเคไม่ระเบิด
ไปเช็คไปเช็ค
เฮ้ย ไอพี่ไปเช็ค
<laughs>
ผมว่าจะเอาไปเผาเขาข้างใน ของแม่งเลย
เผาใคร เผาพี่เหรอ
มาเผาของพี่เผาของ
อย่านะ เฮ้ยตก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 เอ้ย
มีคนตกครับทุกคนเพื่อนต่ออะไรเฮ้ยมึงต่ออย่างนี้ทำไม พี่สีแดงสีแดงสีแดงพี่มาช่วยหน่อย
ไหน
หลังหลังหลัง
กำลังไปกำลังไป
หลัง อย่ามานะอย่ามานะ
มาดิ มาดิมาดิ
เอา
ตุ้ยหลบตุ้ยหลบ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 
แล้ว ลุย
บุกเลย
ดาดาดา
กูบายอะไรกูบาปแล้ว
ดับดับดับ
ไปเดี๋ยวครับรออะไรไม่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 
ไม่พี่แล้วว่า อยากที่จะสู้
คนเดิมนี่ว่าใช่ไหมเนี่ย
พี่มันมาแล้ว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 มาเหือ
ไอติ๊กเร็วไม่ติ๊กไม่ติ๊กครับไม่ติ๊กกันเร็ว ครับไม่ติ๊กกันเร็ว โอเคโดนโดนโดน
มัด
combo โดน combo แล้วเมื่อกี้ขออภัยนะครับที่ผมใช้
โอเค พี่
ที่ขุดตีนะครับไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะทุกคนเฮ้ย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 
เอา <laughs> มันล่วง
เอาใครล่วงอ่ะ
ไอ้ดีฝั่งนู้นนะมันล่วง
<laughs> โง่ไง
เอาเลยเอา
เฮ้ยเราต้องฆ่าต้องไปฆ่าไอ้ธนูก่อน
เราต้องฆ่าไอ้ธนูก่อนซึ่งผมไม่มีเกราะผมจะฆ่ายังไงวะ อ้อตกใจเพื่อนได้ ผมจะสู้ยังไงวะเนี่ย
เฮ้ยมึงแม่งกันไปแล้วเฮ้ย
มาแล้วมาแล้วพี่มาแล้ว
โอ้โหมาสติ๊กก็ตีมาสติ๊กก็ตี
เดี๋ยว
ไม่
นี่จะที่โคตีนี่หว่าสู้ว่าทำไมกัน
มันมาแล้วมันมาแล้ว
มัดมัดเอามัดหนึ่งหนึ่งเปล่า
มันมาแล้ว
พี่บอก
มาแล้ว
หนึ่งหนึ่งมัดเปล่าไอ้ชาย
มาดิมาดิ
อับ
อ้าวมือตีเองอ่ะตุ้ย ยิงมาแล้วตัวยิงมาแล้วยิงมาแล้ว
ไปเก็บของทำไมเนี่ย
ต้องบุกมันว่ะ
เฮ้ย
ไม่ไหวละมันจะตึงกันไปละ
โอ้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 ว้าวโอ้โหว้าวพี่มันยิงทะลุ ยิงทะลุว่ะ
เฮ้ยไอ้อย่าลงดิเอ้ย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 ไอ้สีแดงสวัสดีสีแดงสวัสดีสีแดง แดง
จากเขียวแม่งหายไปแล้ว
จากการก็เฮียแล้วมันมาบุกเราเนี่ยสีเงินนี่ได้แค่มาติกอะทำไงได้อะ
มันมาแล้วพี่เราต้องใช้หมัดแล้วล่ะ สู้มันเลยเพื่อนเลย ไม่มีอะไรเลย
มาดิโอ้โหมันตีรัวๆเลยอะ
โอ้โหโอ้โหอ้าวอ้าวเอือ
โอ้โหกูไปแล้วไปแล้วอย่าให้คิวกูไปแล
ไปแล้วครับไปแล้วค้รับ
วโอเคนะครับผมเราก็จบกันที่นี้ผมวันนี้ก็สนุกกันไหมครับผมวันนี้ก็ต้องขอลาครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยกันนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอลาครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับทุกคน